คุณมีฝันใหญ่ที่เห็นภาพชัดเจน แต่พอตื่นเช้ากลับกดเลื่อนนาฬิกาปลุกแล้วนอนต่อ วันนี้เราจะคุยกันลึกๆถึงเหตุผลจริง ว่าทำไมหลายคนถึงมีความฝันยิ่งใหญ่ แต่ไม่เริ่มลงมือ และที่สำคัญ คุณจะได้วิธีเพื่อไม่ให้ตัวเอง ติดอยู่ในวงจรนี้อีกต่อไป อย่างแรก ต้องเข้าใจก่อนว่า สมองของเรารักความสบาย เวลาคุณนั่งคิดภาพฝัน สมองจะหลั่งสารแห่งความสุข เหมือนคุณได้ทำมันแล้ว และนี่แหละคือกับดักเงียบที่ทำให้คุณพอใจแค่จินตนาการ โดยไม่ต้องเหนื่อยจริง อีกเหตุผลหนึ่งคือ ความฝันใหญ่มักมาพร้อมกับภาพของการทำงานหนักและความเสี่ยงสูง สมองจึงเลือกปกป้องคุณด้วยการดึงให้คุณอยู่เฉยๆ และบางครั้งเราติดอยู่กับความคิดว่า ถ้ายังไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ควรเริ่ม แต่ความจริงคือ ความพร้อมเต็มร้อยไม่มีวันมาถึง ลองนึกภาพคุณอยากเริ่มทำธุรกิจ คุณฝันถึงร้านสวย ลูกค้าเต็ม ยอดขายพุ่ง แต่พอถึงวันจริง คุณเลือกเปิดซีรีส์ดู เพราะคิดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม และพรุ่งนี้ก็ไม่เคยมาถึง สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ลดช่องว่างระหว่างความฝันกับการลงมือ อย่าปล่อยให้มันไกลจนสมองสร้างข้ออ้าง วิธีง่ายที่สุดคือ เริ่มด้วยขั้นตอนเล็กที่สุดที่ทำได้ภายใน ห้า นาที เพราะทันทีที่คุณเริ่ม ร่างกายจะตื่น และสมองจะหยุดวนอยู่ในโหมดฝัน อีกวิธีหนึ่ง คือผูกการกระทำแรกเข้ากับกิจวัตรตอนเช้า เช่น ตื่นมาแล้ว เขียนเป้าหมายประจำวันทันที หรือโทรหาลูกค้ารายแรกก่อนทำอย่างอื่น ความฝันจะมีค่า ก็ต่อเมื่อคุณลุกขึ้นมาทำ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นคนที่ฝันใหญ่ แต่ตื่นมานอนต่อ จงเป็นคนที่ลุกขึ้นและเริ่มก้าววันนี้
คุณกำลังฝันใหญ่ หรือกำลังติดอยู่ในฝันสวยงามกันแน่ ถ้าคำตอบยังไม่ชัด วันนี้เราจะเช็คสัญญาณเตือนแบบตรงไปตรงมา ให้คุณหลุดจากวงจร ตื่นมาแล้วนอนต่อ ฝันสวยงาม ให้ความสุขเร็ว การลงมือให้ผลช้า ถ้าคุณชอบความสุขเร็วมากกว่าความจริง คุณจะติดอยู่ในฝัน โดยไม่รู้ตัว สัญญาณหนึ่ง พูดเก่งกว่าทำ คุณเล่าเป้าหมายให้คนรอบตัวฟังจนทุกคนรู้หมด แต่ปฏิทินไม่มีบล็อกเวลาลงมือ สัญญาณ สอง สนุกกับการหาแรงบันดาลใจมากกว่าการผลิตผลงาน คุณดูคลิป อ่านโพสต์ เซฟไว้ร้อยไอเดีย แต่ยังไม่มีงานชิ้นแรกออกสู่โลกจริง สัญญาณ สาม ชอบวางแผนละเอียดเกิน คุณสร้าง checklist หลายหน้า ตั้งระบบด้วยแอปหลายตัว แต่อย่างที่สำคัญที่สุดยังไม่เริ่ม สัญญาณ สี่ เลื่อนนาฬิกาปลุกซ้ำ คุณบอกตัวเองว่าจะเริ่มพรุ่งนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็เลื่อนไปอีก เจ็ด วัน สัญญาณ ห้า รอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณบอกว่า ขอเรียนเพิ่มอีกนิด ขออุปกรณ์ดีกว่านี้ ขอจังหวะเหมาะๆ จนเวลาผ่านไปหลายเดือนโดยไม่เริ่ม สัญญาณ หก รวบรวมแต่คำชมในอนาคต ในหัวของคุณทุกคนจะประทับใจเมื่อคุณสำเร็จ แต่ในปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานของการลงแรง สัญญาณ เจ็ด กลัวจะเริ่มแล้วธรรมดา คุณอยากเปิดตัวให้ปังตั้งแต่ครั้งแรก จึงยังไม่กล้าเริ่มในเวอร์ชั่นเล็ก สัญญาณ แปด ตั้งเป้าใหญ่ แต่ไม่แยกเป็นก้าวเล็ก เป้าหมายคือรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในปี แต่วันนี้คุณยังไม่ได้กำหนด call to action แรกที่ใช้เวลา สิบห้า นาที ลองเช็คตัวเองแบบไม่ต้องดราม่า ถ้าคุณตอบว่าใช่ ตั้งแต่ สาม สัญญาณขึ้นไป มีโอกาสสูงว่าคุณกำลังติดอยู่ในฝันสวยงามมากกว่าทางจริง ต่อไปนี้ให้เริ่มเก็บหลักฐานการลงมือ แทนการสะสมแรงบันดาลใจ หลักฐานคือ นาทีฝึก งานที่เสร็จ โพสต์ที่ปล่อย ลูกค้าที่คุย เครื่องมือ หนึ่ง ตาราง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ระบุการกระทำที่เพิ่มขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์และติ๊กเมื่อทำเสร็จ เครื่องมือ สอง บอร์ด ฝัน versus ทำ คอลัมน์ซ้ายเขียนความฝัน คอลัมน์ขวา แปลงเป็นการลงมือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่น ติดต่อคุยกับลูกค้าหนึ่งราย ออกกำลังกาย สิบ นาที อัด demo หนึ่ง ตอน เครื่องมือ สาม เทคนิค ห้า นาทีปลดล็อก เมื่อลังเลให้นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วทำทันทีเป็นเวลา ห้า นาที เพื่อข้ามแรงต้านเริ่มต้น สร้างเกณฑ์ความจริงให้ตัวเอง ถามทุกคืนว่า วันนี้มีสิ่งไหนที่แตะโลกจริง ไม่ใช่แค่อยู่ในหัว ฝันเปิดเพจขายของ ก้าวแรกจริง คือโพสต์ขายชิ้นที่ หนึ่ง ฝันทำพอดแคสต์ ก้าวแรกจริง คืออัดไฟล์ demo สาม นาที แล้วอัพเป็นตอนทดลอง เมื่อใจอยากกลับไปฝันมากกว่าทำ ให้หยุดหายใจลึก สี่ จังหวะ ผ่อนออก หก จังหวะ แล้วเลือกการกระทำที่ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เพื่อดึงตัวเองกลับสู่ปัจจุบัน ฝันเป็นจุดเริ่ม การลงมือคือสะพาน และหลักฐานรายวันคือถนนที่จะพาคุณไปถึงปลายทาง จากนี้ทุกครั้งที่คุณอยากตื่นมาแล้วนอนต่อ ให้ถามสั้นๆ ตอนนี้ฉันทำอะไรได้ภายใน ห้า นาที แล้วทำเลยให้ฝันเดิน ไม่ใช่ให้ฝันหลับ
คุณรู้ตัวไหมว่าเหตุผลที่คุณไม่เริ่ม อาจไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะคุณกลัว วันนี้เราจะมองเข้าไปข้างใน สำรวจความกลัวที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังการผัดวันประกันพรุ่ง และการนอนต่อแทนที่จะลุกไปทำ ความกลัวไม่ได้ปรากฏออกมาในรูปแบบสัตว์ประหลาด แต่มันมาในรูปแบบของข้ออ้างที่ฟังดูสมเหตุสมผล และทำให้คุณรู้สึกว่า การไม่เริ่มคือทางเลือกที่ปลอดภัย ความกลัวแรก กลัวล้มเหลว คุณกลัวว่าถ้าลงมือแล้ว ผลลัพธ์ไม่สวย มันจะทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง ดังนั้น คุณจึงเลือกเก็บฝันไว้ในหัว ที่ซึ่งมันยังสมบูรณ์ ความกลัวที่สอง กลัวถูกตัดสิน คุณไม่อยากให้คนอื่นเห็นตอนที่คุณยังไม่เก่ง หรือเห็นข้อผิดพลาดของคุณ จึงรอให้เก่งก่อนแล้วค่อยเปิดตัว แต่ปัญหาคือ คุณจะไม่เก่งขึ้นเลย ถ้าไม่เริ่ม ความกลัวที่สาม กลัวความเปลี่ยนแปลง แม้ฝันนั้นจะดีแค่ไหน การเริ่มลงมือ หมายถึงการออกจากโซนสบาย และสมองถูกออกแบบมาให้ ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัติ ความกลัวที่สี่ กลัวความรับผิดชอบ เพราะเมื่อคุณเริ่ม คุณต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ ไม่ว่าจะดีหรือแย่ และนั่นทำให้บางคนรู้สึกว่า ปลอดภัยกว่า ถ้ายังไม่เริ่ม สมมุติ คุณอยากเริ่มทำคอนเทนต์ออนไลน์ แต่ในหัวคุณเต็มไปด้วยเสียงว่า จะมีคนดูไหม ถ้าทำแล้วไม่มีคนสนใจล่ะ หรือถ้าโดนคอมเมนต์แย่ๆล่ะ เสียงเหล่านี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่มันคือความกลัวที่ปลอมตัวเป็นเหตุผล ขั้นตอนในการรับมือกับความกลัว ขั้นแรก ตั้งชื่อให้ความกลัว พูดออกมาดังๆว่า ตอนนี้ฉันกลัวอะไร เพราะการระบุชื่อจะทำให้คุณเห็นมันชัด และจัดการได้ง่ายขึ้น ขั้นที่สอง หาหลักฐานหักล้าง ถ้ากลัวว่าจะล้มเหลว ลองนึกถึงครั้งที่คุณเคยล้ม แต่ก็ลุกขึ้นได้ คุณจะพบว่า ความกลัวส่วนใหญ่ไม่มีหลักฐานจริงรองรับ ขั้นที่ สาม ลงมือในขนาดเล็ก ทำให้ความเสี่ยงเล็กลง จนสมองไม่รู้สึกถูกคุกคาม เช่น ทดลองทำ ห้า นาที แทนที่จะคิดว่าต้องทำทั้งโปรเจกต์ ความกลัวจะอยู่กับคุณเสมอ แต่คุณมีสิทธิ์เลือกว่าจะให้มันเป็นกำแพง หรือเป็นเชื้อเพลิง จงเลือกให้มันเป็นเชื้อเพลิง ที่ผลักคุณไปข้างหน้า แทนที่จะเป็นโซ่ ที่ดึงคุณไว้ที่ที่
ภาพฝันให้พลังเราได้ แต่คุณรู้ไหมว่า แรงจูงใจจากภาพฝันใช้ได้จริงแค่ครึ่งเดียว วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมภาพฝันถึงเติมไฟให้คุณได้ช่วงสั้น แต่ไม่พอจะพาคุณไปจนถึงเส้นชัย เวลาเรานึกถึงความฝัน สมองจะปล่อยสารโดปามีนทำให้เรารู้สึกดี และนั่นคือเหตุผลที่หลายคนติดการนั่งจินตนาการ เพราะมันให้รางวัลทันที แต่ปัญหาคือ ร่างกายคุณยังไม่ขยับ งานยังไม่เสร็จ เป้าหมายยังไม่ขยับใกล้ขึ้นแม้แต่นิด เพราะภาพฝันเป็นเพียงเชื้อเพลิงจุดสตาร์ท ไม่ใช่เครื่องยนต์ที่พาคุณวิ่งถึงเส้นชัย สมมุติคุณอยากวิ่งมาราธอน คุณนึกภาพตัวเองเข้าเส้นชัย คนปรบมือ เหรียญคล้องคอ คุณยิ้มออกมา และรู้สึกว่าฉันทำได้แน่ แต่ถ้าคุณหยุดแค่นั้น วันจริง คุณจะไม่มีแรงเพราะไม่ได้ซ้อม เพราะภาพฝันเติมพลังในขั้นอยาก แต่ขั้นที่ทำให้ถึงฝันต้องใช้พลังจากลงมือ นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนรู้สึกตื่นเต้นตอนวางแผน แต่หมดไฟหลังเริ่มเพียงไม่กี่วัน เพราะพวกเขาพึ่งพาแค่แรงจูงใจจากภาพฝัน โดยไม่มีระบบสนับสนุน วิธีใช้ภาพฝันให้ได้ผลเต็มร้อย คือผูกมันเข้ากับการลงมือเล็กๆรายวัน ตัวอย่างเช่น ถ้าฝันอยากเปิดร้านกาแฟ วันนี้คุณอาจเริ่มจากการศึกษาเมนูหนึ่งเมนู หรือชงขายให้เพื่อนชิม อีกวิธีคือสร้างภาพฝันเวอร์ชันรายวัน แทนที่จะคิดถึงภาพใหญ่ในอีก ห้า ปี ให้สร้างภาพว่า วันนี้ฉันจะจบหนึ่งภารกิจ แล้วรู้สึกภูมิใจในตอนเย็น ใช้เทคนิคเชื่อมภาพฝันกับความเจ็บปวด เช่น ถ้าฉันไม่เริ่มวันนี้ ฉันจะยังอยู่ที่เดิมในอีกหนึ่งปี และต้องเจอกับความผิดหวังแบบเดิม เพราะแรงบวกเพียงอย่างเดียวอาจทำให้คุณรู้สึกดี แต่ไม่ทำให้คุณรีบทำ การมีแรงผลักจากด้านลบเล็กน้อย จะช่วยให้คุณลงมือทันที ภาพฝันคือจุดเริ่มต้นที่สวยงาม แต่การลงมือคือสิ่งที่จะทำให้มันกลายเป็นจริง อย่าใช้ภาพฝันเป็นที่พักใจ ให้ใช้มันเป็นจุดออกตัวที่คุณวิ่งต่อทุกวัน
คุณรู้สึกไหมว่า ตอนเช้า ความฝันมันดูไกลออกไป และเตียงกลายเป็นที่ที่สบายที่สุดในโลก วันนี้ผมจะให้สูตร ห้า นาที ที่จะดึงคุณลุกจากเตียง แม้ในวันที่ไม่อยากทำอะไรเลย หลายคนคิดว่าต้องมีแรงบันดาลใจถึงจะเริ่มได้ แต่ความจริงคือ แรงบันดาลใจมักจะมาหลังจากคุณเริ่มขยับ ดังนั้น สูตรนี้ไม่ได้เน้นให้คุณรอแรงบันดาลใจ แต่ให้คุณใช้การเคลื่อนไหวเล็กๆ เป็นตัวจุดไฟ ขั้นแรก นับถอยหลัง จาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกขึ้นทันที ขั้นที่สอง ไปล้างหน้าด้วยน้ำเย็น สัญญาณความเย็นจะกระตุ้นระบบประสาทให้ตื่นเต็มที่ ขั้นที่สาม ดื่มน้ำอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เพราะร่างกายขาดน้ำตอนตื่น และน้ำจะช่วยปลุกระบบทำงาน ขั้นที่สี่ ทำภารกิจเล็กที่สุดที่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เช่น เขียนเป้าหมายวันนี้ ยืดเส้น สาม นาที หรือส่งข้อความสำคัญหนึ่งข้อความ เหตุผลที่ต้องเตรียม เพราะตอนเช้า สมองจะมีแรงต้านสูง ถ้าคุณต้องคิดว่าจะทำอะไร คุณอาจกลับไปนอนต่อ แต่ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้ว คุณแค่ทำตามแผน โดยไม่ต้องใช้พลังตัดสินใจ ลองนึกภาพ ตื่นมา คุณนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลุกขึ้น ล้างหน้า ดื่มน้ำ แล้วหยิบสมุดเขียนสิ่งที่ต้องทำ เพียง ห้า นาทีแรกก็ทำให้ร่างกายและสมองเข้าสู่โหมดทำงาน
คุณอาจใช้เสียงเพลง หรือพอดแคสต์เป็นตัวช่วยปลุกอารมณ์ได้ แต่จำไว้ว่า หัวใจของสูตรนี้ คือการขยับทันทีที่นับจบ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีแรก เพื่อเปลี่ยนทั้งวันของคุณ และทำให้ความฝันไม่ถูกทิ้งไว้บนหมอน
ถ้าคุณเคยพยายามทำอะไรครั้งใหญ่ แล้วหมดแรง กลางทาง วันนี้ผมจะบอกวิธีสร้างพลังเล็กๆ ที่จะทำให้คุณเดินได้ทุกวัน ความสำเร็จส่วนใหญ่ ไม่ได้เกิดจากการทำครั้งเดียวใหญ่ ๆ แต่มาจากการสะสมเล็กๆ ต่อเนื่อง พลังเล็กๆ คือสิ่งที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกหนัก แต่ทำซ้ำได้ทุกวัน และเมื่อมันสะสม มันจะสร้างผลลัพธ์ใหญ่ โดยที่คุณแทบไม่รู้ตัว เพราะสมองเราต่อต้านสิ่งที่ดูใหญ่เกินไป ถ้าคุณตั้งเป้า จะทำร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรก คุณจะรู้สึกกลัวและผัดวัน แต่ถ้าตั้งเป้าแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์สมองจะยอมให้เริ่ม ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย เริ่มจาก ห้า นาทีต่อวัน ถ้าอยากอ่านหนังสือ เริ่มจาก สาม หน้าต่อวัน ถ้าอยากสร้างธุรกิจ เริ่มจากติดต่อ หนึ่ง คนต่อวัน เคล็ดลับคือ ให้รางวัลตัวเองทันทีหลังทำเสร็จ รางวัลไม่ต้องใหญ่ แค่สิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้ เพื่อให้สมองเชื่อมว่า การทำทุกวัน คือสิ่งน่าพอใจ และอย่าลืม บันทึกทุกครั้งที่คุณทำได้ ไม่ว่าจะใช้สมุด แอป หรือปฏิทิน เพราะหลักฐานเหล่านี้จะเป็นกำลังใจในวันที่คุณอยากหยุด อย่าดูถูก พลังเล็กๆ เพราะมันคือสิ่งเดียวที่คุณสามารถทำได้วันนี้ และยังทำได้อีก สามร้อยหกสิบห้า วัน จงทำให้มันต่อเนื่อง แล้วคุณจะเห็นว่า พลังเล็กๆ กลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่
ความฝันจะไม่มีวันชัดเจนขึ้น ถ้าคุณไม่วัดว่า วันนี้คุณขยับเข้าใกล้มันแค่ไหน วันนี้ผมจะพาคุณมาสร้างระบบวัดความคืบหน้า เพื่อให้ความฝันไม่ติดอยู่แค่ในหัว หลายคนล้มเหลว ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะไม่เคยวัดว่าสิ่งที่ทำกำลังพาไปถูกทางหรือเปล่า การวัดความคืบหน้าคือกระจกที่สะท้อนให้คุณเห็นว่า คุณกำลังเดิน หยุด หรือถอยหลัง ขั้นแรก กำหนดตัวชี้วัดที่บอกความก้าวหน้าได้จริง เช่น ถ้าเป้าคือสุขภาพ ให้วัดจากจำนวนวันที่คุณออกกำลังกาย ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนตาชั่ง ขั้นต่อมา เก็บข้อมูลทุกวัน ไม่ต้องซับซ้อน แค่จดลงสมุด หรือใช้แอปง่ายๆ เพราะข้อมูลที่ต่อเนื่องจะทำให้คุณเห็นภาพรวม สมมุติคุณอยากเก็บเงิน ถ้าคุณวัดเฉพาะยอดเงินปลายปี คุณอาจรู้สึกว่าไม่ไปไหนเลย แต่ถ้าคุณบันทึกว่าเก็บได้ร้อยบาทวันนี้ สองร้อยบาทพรุ่งนี้ คุณจะเห็นความก้าวหน้าและมีกำลังใจทำต่อ ทุกครั้งที่คุณเห็นตัวเลขขยับ แม้จะเล็กน้อย สมองจะปล่อยสารรางวัล และทำให้คุณอยากทำต่อ การวัดยังช่วยให้คุณปรับเส้นทางได้เร็ว ถ้าตัวเลขหยุดนิ่งหรือถอยหลัง คุณจะรู้ทันทีว่าต้องเปลี่ยนวิธี อย่าปล่อยให้ความฝันเป็นภาพสวยๆในหัว ทำให้มันเป็นตัวเลข เป็นหลักฐาน เป็นร่องรอยว่าคุณเดินไปไกลแค่ไหนแล้ว เพราะเมื่อคุณวัด คุณจะไม่หลงทาง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเลิกเป็นแค่คนที่ฝันใหญ่ และกลายเป็นคนลงมือจริง วันนี้คือบทสรุปของซีรีส์ และผมอยากให้คุณออกจากตอนนี้ด้วยพลังและความตั้งใจที่จะทำให้ความฝันเริ่มขยับตั้งแต่วันนี้ การฝันใหญ่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันจะไม่มีค่าถ้าคุณไม่ก้าวออกจากเตียง ไม่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทร หรือไม่ลงมือเขียนบรรทัดแรก คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ต่างจากคุณที่จุดเริ่มต้น ต่างกันแค่พวกเขาเลือกเริ่มแม้ยังไม่พร้อม ลองนึกภาพมีคนสองคนฝันอยากเขียนหนังสือ คนแรกใช้เวลาหลายปี วางแผนและรอแรงบันดาลใจ อีกคนเริ่มเขียนวันละหนึ่งหน้าต่อเนื่อง ผ่านไปหนึ่งปี คนที่สองมีหนังสือเล่มแรกในมือ ความฝันจะเป็นแค่ภาพลวงตา ถ้าคุณไม่ลงมือ แต่ทันทีที่คุณเริ่ม คุณจะเปลี่ยนตัวเองจากผู้ชม เป็นผู้เล่นตัวจริง จำไว้หนึ่งก้าวเล็กวันนี้ดีกว่า หนึ่งร้อยเก้า ที่อยู่ในความฝัน ถ้าซีรีส์นี้จุดไฟให้คุณได้ อย่าปล่อยให้ไฟนั้นดับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อให้ผมได้พาคุณเดินต่อบนเส้นทางนี้ในทุกๆวัน